เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาถึง EP ที่2แล้วที่ปอนบอกว่าปอนไปถูกจับเข้าเรือนจำธัญญะ
ครับ
สภาพความอยู่ของเรือนจำธัญญะเป็นยังไง
คือเรือนจำธัญญะเนี่ยจะต่างจาก เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ธัญญะนี่คือบำบัด
เป็นบำบัดพิเศษกลางเหมือนกันแต่เป็นของ
ของห้าครึ่งเนี่ย
ชองห้าครึ่งใช่จะต่างจาก บำบัดพิเศษกรุงเทพกับพิเศษกรุงเทพ
อืม อืม
เพราะท่านคุกนะพูดถึงความแตกต่างของคุก
อืม
พื้นที่มันจะมีดินมีสนามหญ้ามีให้ปลูกผัก
อ่า อืม
เลี้ยงปลา
หมายถึงธัญญะเนี่ย
อะไร ใช่ทำกับข้าวได้
เลี้ยงปลาได้ ทำกับข้าวได้
ใช่ทำกับข้าวกินได้เออได้
ปลูกผักกินเองได้ แล้วผักเนี่ยใช้น้ำอะไรรด
ก็น้ำคลองเนี่ยแหละแต่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่อุจจาระใช่ไหม
ก็มีบ้าง
เอาอุจจาระเนี่ยผสมกับน้ำรดผักแล้วเราจะกินก็ไปพอมันโตมาก็ไปล้าง
เออ เออแต่ของผมยังไม่ใช้อย่างนั้นแต่แปลงอื่นแต่บางทีอ่ะไอ้แปลงเนี้ยมันเป็นของเขา
อ๋อโอเค
เขาเรียกตักขี้มาเวลาเขาทิ้งอ่ะเขาก็ต้องเทรดดินมันก็คือมันอยู่เป็นปุ๋ยในดินอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่า เออ แล้วมันขึ้นดีมากเลยนะ
ใช่
ขึ้นสวยงอกงามน่ากินเลย
ใช่ จะบอกว่าไม่มีมันก็ไม่โกหกอีกถูกไหม
เออใช่ไหมแต่มันเรื่องจริงแต่ว่ามันแปลกที่ว่ามันขึ้นสวยงอกงามมาก
เออมันเรื่องจริง ใช่มันเป็นปุ๋ย
ใช่
เป็นปุ๋ย
แล้วเราก็
ผมเข้าไปปุ๊บผมก็ไปเจอเพื่อน
อืม
เพื่อนก็เป็นขาใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อืม
เจอเพื่อนก็
อ๋อ
ดี
รู้รู้รู้
ดีหน่อย
เออ
ก็
ก็เหมือนเขาเป็นบ้านใหญ่
แต่ว่า ชายบ้านใหญ่ก็คือเฟี้ยวฟ้าวอยู่นั้นน่ะแล้ว
อ่า เราก็เออเราก็สบายเลย
สบายแต่ว่าคือธัญญา มันยอดงานโหดมากเป็นเรือนจำที่ยอดงานโหดที่สุด
ได้
ในบรรดาคุก
เออไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าวัยหนุ่มตอนแรกอะ
ทั่วประเทศ ธัญญะเขาเรียกกองงานนรก
ล่ะ กองงานลกตีไหมไม่เสร็จ
โอ้โห ไม่ตีแต่กองงานตีเหมือนกันมันมีบางคนบาง กองงานบางนายมันจะเป็นเฉพาะ
อ่า บางเจ้าที่บางคนที่ไม่เสร็จที่โดน
ใช่ ใช่ใช่
คือกองงานแบบ
ใช่ใช่
โอ้โห เป็นไงบ้าง
พับถุงทีพับคือเขาเอายอดงานไงเอายอดงาน
อ่า สตาร์ทมาโทษเลยให้ทำงานอย่างเดียว
หน้าลงหน้าลายขาใหญ่
อ่าได้ ทำงานหมด <laughs> เออ
โยกข้าง
เขาเรียกว่าโยกข้างนะครับผมเรียกว่าโยกข้างต้องทำงานหมด
โอ้เออผมก็เลย หาวิธีที่ว่าผมก็ไม่อยากทำยอดงานผมก็เลย
อืม
ลงสมัครเรียน
สมัครเรียน
ได้ไปอยู่แดนการศึกษาคือแต่เดินเรียนนะไปกลับ
อ่า อ่าเข้าใจก็คือ
ผมอยู่แดนสอง
อืม
ก็เดินไปกลับตอนแรกแดนสี่แล้วย้ายมาสอง
อืม
เดินไปไปกลับ แล้วก็ จังหวะว่าผม ไปอยู่กับอาจารย์แม่เขาเรียกแต่เป็นผู้ชายแหละแต่เขาเรียกอาจารย์แม่เขาแกจะออกตุ้งติ้งหน่อยแก C7แล้ว
อ่าโอเค อ่า
แกอยู่กองงานดนตรีไทย
อืม
อยู่ๆวันหนึ่งแกเรียกผมเข้าไปเป่าไอ้หอยสัง หอยที่ว่าเวลามีพิธีพราหมณ์อะไรที่เป่ามันจะดังปุ้ง
อ่า อืม
ผมเสือกเป่าดัง
อ่า
ภายในทีเดียวผมก็เป่าไม่เป็น
มั่วๆไป
เออแกก็เลยคิดว่าผมมีองค์มีอะไรสักอย่างอะมั้ง
<laughs>
แกก็เลยดึงผมเข้าไปอยู่ในกองงานดนตรีไทยผมก็จะได้เป็นคนเป่าสังหลังเชื่อไหมว่า
อ๋อ อ่า
ผมได้ออกมาข้างนอกด้วย
มันจะได้ออกมาทำกิจกรรมข้างนอกคุกเลย
ใช่
คือปอนเนี่ยอยู่ในคุกปอนไม่ใช่ขาใหญ่ปอนไม่ได้คนเกเรแต่อยู่ระดับกลางๆแต่จะมาเล่าให้ฟังว่าวิถีความเป็นอยู่ของคนประเภทนี้อยู่ยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ตอนใช่ใช่อยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แบบขายใหญ่แล้วอยู่แบบ
คือปอคือตั้งแต่ปอนเข้าพิเศษกรุงเทพมาปอนไม่ใช่ขาใหญ่สารเด็กแต่อยู่แบบกลางๆคือเอาตัวเองอยู่รอดแล้วก็มองคนว่าไอ้ขาใหญ่มันเป็นยังไงคือปอนผ่านประสบการณ์พวกนี้มาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับเขาก็
เออโดนตีก็จำจบไปอ่ะตอนนี้พอได้ออกข้างนอกเป็นไง
ใช่ ก็ผมก็ออกมางานแรกออกมางาน วางศิลาฤกษ์
อ่า
กระทรวงยุติธรรมที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสร็จยังที่เมื่อก่อนเป็นบ้านเมตตาแล้วทำเป็นกระทรวงยุติธรรม
อืม อ่า อ่าก็ออกมา
ได้
งาน
มีนายกรัฐมนตรี
อ่า
ปักมาได้มาเป่าสังแล้วก็มาวางศิลาฤกษ์มากับกองงานดนตรีไทย
อ่าก็เป็นนักโทษชั้นดีได้ออกมาข้างนอกเออ
ใช่ ผมยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้ออก
อ่า
เออผม
ตอนเนี้ยผมถามหน่อยแล้วปอนเนี่ยภาพที่ปอนเคยเห็นมาเนี่ยสมมติคนที่แบบ ลูกบ้านเนี่ยความลำบากของลูกบ้านอยู่ในพิเศษธัญญะไอ้เนี่ยมันเป็นขนาดไหน
ธัญญาส่วนมากเขาจะอยู่กันแบบพี่น้องมากกว่า
ไม่ได้เน้นขนาดแบบ
ไม่เน้นไม่ได้เน้นคือบ้านธัญญาเนี่ยถ้าเป็นบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านแบบบ้านใหญ่เลยบ้านนนท์
อ่า
สป
อ่า
ปทุม
อืม
ลพบุรี
อืม
สระบุรี
เออ
เขต7
เด็กพวกนี้เลยเซ็ตบ้านใหญ่และการกินการอยู่อ่ะ
ใช่เป็น ก็ บ้านหนึ่งอยู่กันเป็นร้อยคนน่ะบางที 50-60 คนก็จะสองกลุ่มสามกลุ่ม
อ่า บ้านใหญ่ อืม
ก็อย่างผมอยู่แดนการศึกษาผมจะมีแปลงผักแปลงอะไรได้ผมก็จะปลูกผักบุ้งบ้างบางทีไปพับยอดงานแบบว่าได้ไข่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า เออ เออ
ก็จะทอดไข่กลับมาให้ในบ้านบ้างอะไรบ้างเออแบ่งกัน
ให้ในบ้านกินแล้วของหลวงอาหารหลวงดีไหมยุคนั้น แย่ไหม
ทำ มันก็ไม่ได้ดีอ่ะมันกินมัน
กินได้เลยไหมหรือกินไม่ได้
หิวก็ต้องกินน่ะพูดง่ายๆมัน
แต่ว่ารสมันก็ไม่ได้เรื่อง
พูดได้ป่าวะ
อ่าก็ต้องพูดแล้วแหละ
เออ มันต่างจากที่เขาถ่ายแล้วโชว์ให้เราญาติเราดูอ่ะ
อ้าวถูกต้องเพราะว่ามันเราทำคนกลุ่มเยอะถูกไหมเออมันก็ต้องกินแบบนั้นสภาพแบบนั้นอ้าว
เออ เออ ไอเนี่ยสำคัญมาก
และธัญญาเนี่ยมีตีกันไหม
เครื่องปรุงมาม่า
นักโทษมีตีมีต่อยยกพวกตีกันไหม
มี ยกบ้านตีกัน
และเจ้าที่ตีหนักไหม
ก็หนักหนักแต่ไม่เท่าไอ้หนุ่ม
แต่ว่าตีเหมือนกันขังซอยงดเยี่ยมญาติเหมือนกันแล้วมีเรื่องบ่อยไหมธัญญา
ผม ตี ตีใช่ ไม่ค่อยบ่อยน้อย
ไม่ค่อยบ่อยเออเพราะว่าจะคุยกันเนี่ย
น้อยมาก ส่วนมากจะมีเรื่องกันพวกแบบว่า พวกเมายาเกี่ยวกับการยาเสพติด
ถ้ายาเสพติดแม่งมันอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยปัญหาทุกที่
ใช่บ่อนทำลายทุกที่
บ่อนทำลายทุกที่
ใช่
จากเพื่อนกันดีๆก็ทะเลาะกัน
ใช่ใช่พวกยาเมาพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีปัญหากัน
อืม เอออ่ะตอนเนี้ยมันมีเรื่องที่สะเทือนใจที่สุดไหมตอนอยู่ธัญญา
มีครับคือเพื่อนผมเสียชีวิต เสียแบบว่าเนี่ย
ในมืออีกแล้ว
ในมือเลย
เฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อย
คือเพื่อนผมเนี่ยชื่อรถถัง
อ่า
เขาเรียกกันรถถังจริงๆมันไม่ใช่รถถังหรอกใช่
มันเป็นฉายาเขา
เป็นคนที่แข็งแรงมากชอบเล่นกีฬา เป็นนักกล้ามอ่ะ
เป็นนักกล้าม
เออเรียกรถถังลายเต็มตัวเหมือนกันแต่วันหนึ่งอยู่ๆเป็นไข้
อืม
เป็นไข้อยู่2 วันแบบไข้ขึ้นสูงหนาวหนาวตลอด เป็นมา2 วัน
2 วันติดเลย
2 วันติดเลย วันที่สองขึ้นขังมามันก็ไม่ไหวแล้วมันขึ้นไปผมเห็นมันถ่ายหลายรอบเว้ย
คือเหมือนแบบเขา
ใช่มันถ่ายหลายรอบเว้ยถ่ายถ่ายจนมันบอกผมว่า
อ๋อ
ผมถามมันไหวไหมมันบอกไม่ไหวแล้วพวกผมก็เลยตะโกนเรียกนายเรียกหมอ
คือหมายถึงว่าขึ้นไปในห้องเนี่ยช่วงประมาณสัก2-3 ทุ่มแล้ว
ใช่ไม่ถึ
เขาปิดไม่ถึง
ง2 ทุ่มช่วงเย็นเอง
5-6 โมง
หก เออ
เพราะว่ามันขึ้นหา4 โมง
ใช่รถถังเสียตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
ใช่ล็อกขังแล้ว
พอล็อกเสร็จปุ๊บ5-6 โมงเนี่ยคือรถถังนี่เริ่มถ่ายหนักเริ่มไม่ไหวเพื่อนก็ตะโกนเรียก
ถ่ายไม่ไหวแล้วเรียก ช่วยกันเรียก
เจ้าที่อ่ะ
ใช่ กว่าจะเจ้าหนี้ขึ้นมาเกือบชั่วโมง
อีกชั่วโมงกว่าจะเดินมาถึงพาหมอมาไหม
ทั้งเออ ก็เหมือนหมอนั่นแหละหมอ
อ๋อเป็นหมอหมอสถานพยาบาลสีขาวไป
เออใส่ชุดขาวขึ้นมา ถามว่าเป็นอะไรเขาก็มาจับจับดูนิดหน่อยแล้วก็ให้ยามา
ยา
2 เม็ด
คือ2 เม็ดคือยาอะไร
ยาพารา
ยาพาราเซตามอล
ที่รู้กันนั่นแหละพารารักษาทุก
2 เม็ด
สอง
พารารักษาทุกโรคแต่นี่เรื่องในอดีตนะอันนี้เรื่องในอดีต
แต่ เออ พวกผมก็พยายามบอกตอนนั้นโอ้ผมแคะโมโหหมอมากบอกเอามันไปหน่อยพี่เอามันไปหน่อย
โมโห คือด้วยสภาพที่เรามองเห็นเพื่อนเราเนี่ย
มันไม่ไหวมันไม่ไหวแล้ว
มันจะตายแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ใช่ เขาก็ไม่พูดอะไรเดินเดินหนีไปเลย
เพราะเขาเปิดไม่ได้หรือเปล่าเขากลัวว่าบางทีมันเป็นอย่างนี้ไหมเดี๋ยว
เขาต้องแจ้ง
ให้มุมคิดก่อนให้มุมคิด คือคุกเนี่ยพอ4-5 โมงเย็นเนี่ย
มีพัสดีเวร
ถ้าเกิดเขาขอต้องขอหลายระบบเลยเพราะเปิดเขากลัวว่านักโทษบางทีอาจจะแกล้งป่วยแกล้งเจ็บแล้วอาจจะแหกหักเป็นไปได้
เออ อ๋อ
ถูกไหม แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสภาพเนี่ยหมอน่าจะมองเห็นว่ามันไม่ไหวจริงๆนะอะไรเงี้ย
แต่ผมในความคิดผมว่าหมอถ้าเขาเป็นหมอจริงเขาน่าจะรู้ว่ารถถังมันจะตาย
คือเขาต้องมองออกคิดอย่างนั้นแต่เขาเดินกลับไป
ใช่ ใช่ ใช่เหมือนปล่อยตายอ่ะ
แล้ว รถถังเป็นไง
ก็ยาที่เขาให้มาผู้ผมก็พยายามป้อนให้รถถังกิน แต่
เออ
กินไม่ได้แล้วกลืนยากลืนไม่ได้เลยแล้วก่อนมันจะสิ้นใจมันก็ชกพื้น
รถถังลุกขึ้นมาชกพื้น
ใช่กูไม่ไหวแล้วทำไม
เพราะเขาเจ็บ
เออบอกให้เอาอ่ะมันลงออกไปบอกให้ขายขังให้มันออกไปมันไม่ไหวแล้วบอกจะไปสถานพยาบาล ว่าไม่มีใครขึ้นมา จนมัน
ตะโกนเรียกอีกก็ไม่มีแล้ว
ไม่มันนอนแล้วผมก็บอกให้รถถังแข็งใจไว้มึงต้องสู้ด้วยมึงต้อง มัน
ฮึกฮึก
จริงๆมันเป็นเรื่องจริงด้วยคือ
ต่อหน้าเลย
ต่อหน้าเราเลย
ในมือเนี่ยกระตุก2
เออ
ทีแล้วก็ไปต่อหน้าเลย
ใช่ ใช่ ไปต่อหน้าแล้วตามันค้างแล้วผมก็ปิดตาให้มัน
อ๋อปอมีคนเอามือปิดตาเอง
ใช่แล้ว ตอนที่มันเสียไปขนลุกเลยเห็นไหม
ขนลุกเลยอุทาหรณ์ผมก็ขนลุก
อืม มือ
คือเราเห็นมาเยอะแบบนี้
กับมือกับเล็บเท้าเนี่ย กับหน้าเนี่ยดำมากดำแต่
อยู่ดีๆสักพักหนึ่งก็ดำเลย
ใช่แต่พอไปสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย เหมือนรถถังยิ้มเนี่ยแบบมันจะ
ไปค่อยๆค่อยๆสว่างคือตอนไปเนี่ยปุ๊บเราเห็นเลยว่ามือดำอะไรดำแล้วก็
ขาวมันสว่างขึ้น เออ เออ เชื่อไหมตอนนั้นนะผม ไม่มีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนนะกลัวไม่เคยนะในชีวิตไม่เคยว่าใครจะมาตายต่อ
เออในมือเลยอ่ะ
ใช่ต่อหน้าต่อตาแล้วต้องนอนอยู่กับคนตายอย่างเงี้ย
ยันเช้า
ยันเช้าแล้วตายตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แล้วมันเปิด6 โมงเช้าขังอ่ะ
คิดดูดิคนในห้อง30 คนยี่
นอนอยู่กับศพเนี่ย
แต่ก็แล้วสภาพจิตใจคนในนั้นน่ะ
จะเป็นยังไง
เออผมยังคิดว่า ผมเคยคิดไว้บอก จะ จำชื่อไอ้หมอคนนี้ไว้หน่อยวะ
เออเคยคิด
คิด กูเจอแม่ข้างนอก
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบมัน
กูอยากจะถามมันจริงๆว่า ทำไมพี่
ไม่ช่วยวันนั้น
เออทำไมถึงไม่ทำไมปล่อยให้คนตาย
เออ
ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย
ผมว่าทุกวันเนี้ยถ้าเกิดเขาเนี่ยนะเขาอยู่วันนั้นวันตอนวันอีกวันหนึ่งเขาต้องมาเจอถูกไหมเขาก็จะรู้สึกผิดในชีวิตเพราะเขาเป็นคนปล่อยไปเอง
ใช่ เออ
แล้วนักโทษคนนี้ก็เสียชีวิตเลยแล้ว
แล้ว พอรถถังตายเขาขึ้นมานะขึ้นมาถือใบมาเหมือนว่า
อ่า มาจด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 
เออจดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ไปที่ผมยังตะโกนด่าเลย
แล้วครับ เออด่าเลยผมไม่ไหวแล้วคือเราต้องอยู่กับศพเนี่ยจนถึงเช้า
เออ ใช่
โอ้โหนี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นอุทาหรณ์แบบความสูญเสียเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วมัน คือเขา ผมพูดไม่ถูกว่ะคือว่าแต่ผมได้สัจธรรมอย่างหนึ่งว่า
อ่ะ สิ่งที่ได้คือ
คือคนเราอ่ะมันไม่แน่นอน
อืม คนเราไม่แน่นอน
มันไม่แน่นอนจริงๆจากคนแข็งแรงแล้ว
เออเราเห็นเล่นกล้ามตลอดช่วงเวลา2 วันป่วยไปเลย
ใช่ แล้วเป็นเพื่อนเราด้วยอ่ะมันจะได้ความคิดมาอย่างหนึ่งว่า ปกติเรารู้ว่าคนตายคนนี้ตายคนนี้ตายเนี่ย เรารู้อยู่มันเป็นเรื่อง
อืม
ธรรมชาติเนี่ยแต่ พอได้มาสัมผัสคนที่ตายจากเราไปแล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเขาได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื้ออะ
เออ
ความรู้สึกมันทำให้เรารู้ว่าอุ้ย เราทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่าชีวิตเรา
ชีวิต เออ
จะช่วยเขาแบบ
ถึงเวลาจริงแล้วชีวิตนี่มัน ละเอียดอ่อนมาก
เออ เออถ้าอยู่ข้างนอกผมคงจะแบกเขาขึ้นหลังอะแล้ว
แล้วก็วิ่งไปหาหมอสักที่
วิ่ง คือทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแต่อยู่ในนั้นน่ะ
ทำไม่ได้
นั่งดูอะนั่งดู ทำอะไรไม่ได้เลยกูก็ไม่เป็นหมอหมอก็ไม่เป็นมันไม่มีอะไรคือ
เออ
ปล่อยให้คนตายอ่ะพูดง่ายๆความรู้สึกอ่ะ
เออ เออ
ให้คนตายไปต่อหน้าต่อตาเราเพื่อนเราอ่ะ
นี่ เออนี่มันคือที่สุดแล้วนะที่ปอนเจอมา
เออ ใช่
หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนนะครับว่าเนี่ยโลกในเรือนจำใช่ไหม
ใช่
มันมีอีกมากมายเลยที่สถานการณ์แบบเลวร้ายแบบนี้และเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นจริง
ใช่ ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง
คือวันนั้นมีญาติก็เท่านั้น
เท่านั้น
มีเงิน100 ล้านแม่งก็เท่านั้น
เท่านั้นเท่านั้นใช่ถูกต้อง
ถูกไหม บางคนคิดว่าเฮ้ยมีเงิน100 ล้านแล้วเขาอาจจะมาเปิดถ้าเจอหมอแบบนี้เปิดไหมอ่ะ
ไม่เปิดไม่เปิดแน่นอน
จบข่าว
เขาจะขึ้นมาอีกทีตอนเนี้ย รถถังตายแล้ว
เออในยุคสมัยนั้นมันเป็นแบบนี้จริง
เพราะพวกผมตะโกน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  จนเขาขึ้นมาดูเขาก็มาจดจดจด
ๆ
พักแล้วเขารีบพวกผมตะโกนด่าเขารีบ
แล้วทุกคนก็นอนกับเนี่ยยันเช้าเนี่ยความรู้สึกนะยันเช้าจนนอนกับศพจนจบไปแล้วเขาประกาศชื่อปล่อยไหม
อืม ปล่อยประกาศชื่อประกาศชื่อปล่อย
ประกาศชื่อปล่อย แล้วปอนอยู่เนี่ยคือถามจริงๆอ่ะมีแต่คนถามเรื่องผีเรื่องอะไรแล้วปอนเนี่ยตายคนตายคามือแบบเนี้ยปอนเคยเจอผีไหมวะในนั้นมันมีหรือวะ
ไม่มีหรอก
เนี่ยตายกับมือเนี่ยเพื่อนเนี่ยมันมีมาหาปะวะ
ไม่มี
ไม่มีนะเราก็ฟังมาพวกผมบอกผมไม่เคยเจอเรื่องผีในคุกผมไม่เคยเจอ
ไม่มี เออผมไม่เคยเจอผมก็กลัวได้แต่คิด
มีแต่คิด
เออมีคิดไปเองแต่ว่า
แล้วมีแต่คนแล้วก็ฟังแต่เรื่องเล่าว่าไอ้นั่นผีมาผมก็คิดในใจเอ๊ะไม่มาหากูวะเข้าใจไหมฮะเราไม่เคยเจอ
เออ บาง ใช่ บางทีปวดเยี่ยวดึกๆไม่เยี่ยวเว้ยอั้นไว้ก่อน
แต่จริงๆ
กลัวแต่คือมันเป็นความกลัวเราเองแต่ถึงเวลาอั้นไม่ไหว
ก็ไปมันไม่มีใช่ไหมมันไปเกิดภาพหลอนก็คือเรื่องผีไม่มีถูกแต่งั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นสอนใจหลายๆคนนะเป็นอุทาหรณ์ให้ขอนิดนึงตอนนี้พอพ้นโทษจากบำบัดแล้วบำบัดตรงนี้มาแล้วใช่ไหม
<laughs> มันไม่มี ก็ต้องไป เออ ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ไปติดที่ไหน พิเศษกลาง
บำบัดผมติดพิเศษกลางก่อนแล้วมาธัญญะ
อ๋อแล้วก็ย้ายมาธัญญะ
ใช่ย้ายมาธัญญะ
เสร็จแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบ
ใช่
สุดๆแล้วอ่ะเฮ้ยแล้วยุคนั้นฟังเพลงอะไร
ครับ
มีเพลงมาเพลงโปรดไปในคุกที่ชอบเปิดกัน
ฟังฟังอย่าพึ่ง เพลงโปรดผมจำไม่ได้อะ
ที่ฟังชินหูมีไหมร้องสักเพลงสักท่อนนี้จำได้ไหม
มันมีอยู่เพลงหนึ่งไอ้
เปิดทุกวันเลยไหมในคุก
เปิดทุกวันนี้ก็มีเพลงที่อะไรวะ ก่อนเธอนอนหลับฝันคนอย่างนี้ก็ยังคิดถึงกัน
โอ้โห
เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ
เฮ้ยเสียงเพราะเนี่ยเป็นนักร้องได้เนี่ยเป็นนักร้องได้
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ในคุกเนี่ยมันจะเปิดเพลงเวลาทำงาน
ใช่ใช่ผมฟังอยู่แต่บางทีผมไม่ได้ฟัง
ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรบ้างเขาจะเปิดเพลงตลอดเวลาเลย
ใช่
เสร็จแล้วบางคนก็อินนะนักโทษบางคนอินฟังเพลงไปน้ำตาไหลเว้ยเฮ้ยงงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยิ่งใช่ใช่ ผมก็เคยเป็น ผมก็เคยเป็น
ฟังแล้วก็ อินน้ำตาไหลนี่ก็เป็นเรื่องราวอุทาหรณ์ของปอนแต่มีอีกเรื่องหนึ่งทีเด็ดเลย ปอนเนี่ยมีแฟนหนึ่งคน
อ๋อใช่ใช่ครับ
ถูกนะ แฟนของปอนเนี่ยเป็นอดีตนักโทษเหมือนกันที่ได้มาจากการที่เราเขียนจดหมายจีบกันในคุกจนออกมาเนี่ยขอโทษนะฮะเป็นคู่ผัวตัวเมียจนวันนี้มีลูกที่น่ารักหนึ่งคน
ใช่ครับ ครับผม
ทำอาชีพสุจริตร่วมกันอยู่ด้วยกันอย่างดี
ครับครับใช่ครับ
โลกของเรือนจำมันยังมีสิ่งสวยงามเฮ้ยมันเกิดยังไงวะเนี่ยเรื่องเนี้ย
ใช่ครับ ก็คือน้องในบ้าน เขา
น้องในบ้านเหมือนในคุกนะ
ใช่ในคุก
เด็กๆในบ้าน
เขามีแม่ติดอยู่ที่ขังหญิงอยู่บำบัดพิเศษกลางแล้วแม่เขาก็รู้จักพวกน้องๆสาวๆเงี้ยเขาก็เคลียร์มาให้ลูกส่งมา
อืม อืม อืม
ผมก็เห็นผมบอกอุ้ยมันมีหลายคนจังวะผมก็เลยแกล้งไปถาม
ขอที่ น้องในบ้านเนี่ยแม่ของน้องคนนี้
เออ
อยู่ขังหญิงและเห็นสาวๆน่ารักหลายๆคน
เออ เออเขาติดต่อมาให้เขียนคุยกัน
ก็ติดต่อมาฝั่ง ส่งจดหมายมาขังชายว่าเฮ้ยใครสนใจก็มีสาวๆคุยกัน
เออให้ เออ เขาติดต่อให้ลูกชายเขาคนเดียวแหละ
เอาเหรอ
แต่เขามีหลายคนไงเขาเอามาให้
อ่า อ่า
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยเอ๊ มีกี่คนวะพี่ขอคนได้ป่าวะขอเขียนเหงา
อ่า
ไม่มีใคร
เดี๋ยวขอเบรกนิดนึงขอโทษนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่าผมนะ จดหมายมีความสำคัญแค่ไหนตอนอยู่ในคุก
สำคัญมากนะเป็นเรื่องของกำลังใจ
อืม
เป็นเรื่องของกำลังใจ
เออ
สำคัญมากเลยเป็น
เออ
มันทำให้เราแบบ อยากออกไปอยาก
อืม
จะให้ถึงวันที่เราปล่อยตัวเร็ว
อืมการเขียนจดหมายคุยกัน
ๆใช่เวลา
มันทำให้วันเวลาในการรอคอยดูมีความหมาย
ใช่มีความหมายใช่
อ่ะโอเคกลับมาต่ออ่ะจบพอเขียนได้จดหมายปุ๊บเขียนหาเขาเลย
ก็เขียนหาเขาก็คุยกัน คุยกันเรื่อยเรื่อยจนวันที่เขาปล่อยตัวเขาปล่อยก่อนผม
ไอ้จดหมายที่เขียนคุยกันเนี่ยระยะเวลาในการรอจดหมายส่งกลับไปจากคุกเนี่ยจากคุกนี้ส่งไปคุกนึงถูกไหมเพราะแฟนติดคุกไหน
ใช่อาทิตย์หนึ่ง
อ่ะแฟนติดที่ไหนนะ
ตอนแรกเขาอยู่บำบัดพิเศษกลางแล้วเขาส่งมาธัญญะก็มาใกล้กันแต่ก็มันมีระยะ
อ่าคนละเรือนจำ
เออคนละเรือนจำ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือปอนส่งมาหนึ่งอาทิตย์
ใช่
แฟนส่งกลับมาหนึ่งอาทิตย์
ใช่
ก่อนจะได้คุยกันเนี่ยหนึ่งเรื่องเนี่ยใช้เวลา2 อาทิตย์
ใช่ถูกต้อง
และเขียนอย่างเงี้ยกี่นานกี่ปีกี่เดือน โดยคร่าวๆก็ได้
3 ปี
3 ปีนะเขียนจดหมายจีบมันตลอดเวลาเลย
สามปีใช่ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
เขียนสม่ำเสมอนะครับในคุกนี่สม่ำเสมอไม่มีขาดตอน
ใช่ ใช่ ครับ
เขียนจีบกันไปจีบกันมาจีบกันไปจีบกันมา
ครับ หลังเคยไหมเคยไหม
นะไม่เคย
เหรอ
เออไม่เคยแต่เห็นคนอื่นทำแต่ไม่เคยพอเขียนจนไปกันมาเนี่ยปุ๊บจนพ้นของผมมันมีอะไรว่าศาลาคนเศร้า
เออเออ อ๋อ
แต่ไม่เคยเขียนอะไรคนพวกนั้นมันก็เขียนไป
เออเอออืม
เสร็จแล้ว3 ปีปุ๊บเนี่ยก็ต่างคนต่างพ้นโทษออกมา
ใช่เขาพ้นโทษไปก่อน แล้ว เขาเขียนจดหมายมาหาผมฉบับหนึ่ง
อืม
เขาให้เบอร์โทรมาด้วย เขาพ้นโทษไปก่อน6 เดือนเขาหายไปเลยนะไม่มาเยี่ยมผมจดหมายก็ไม่มี
คือพ้นโทษก่อนปอเนี่ยแบบเป็นหลัก6-7
มาครั้งเดียว
เดือน
ใช่เกือบปีอ่ะ
เกือบปีออกไปก่อนเลย
เออใช่
อ่ะ
แล้วก็หายไปเลยมีจดหมายมาให้ผมฉบับเดียว
แล้วตอนนั้นสิ้นหวังยัง
แล้วสิ้นหวังแล้วตอนผมมาแล้วผมปล่อย วันที่ผมปล่อยเป็นวันแต่งงานหลังพอดี
อ่า
ปล่อยออกมาผมก็ได้ไปงานแต่งงานหลังเลยปล่อยจากคุกไม่ทำใช่ใช่ไปงานแต่งงานหลังแล้วผมก็กลับมาบ้านผมก็มาเปิดจดหมาย
อ่า ใช่ที่แม่พาไป
ตอนแรกผมกะจะไม่อะไรแล้วนะเพราะว่าเขาหายไปแล้วเพราะคิดว่า
เออเขาหายไป
ผมก็ เห็นเบอร์โทรผมก็เอาวะ
อ่ะ
ลองใจกะว่า ลองโทรไปถ้าติด ก็เดี๋ยวคุยว่านี่แต่ถ้าไม่ติดก็
คือเลิกเลย
ไม่ติดต่อแล้วเรา
ก็คือถ้าโทรไปติดก็เดี๋ยวสารต่อแต่ถ้าไม่ติด
เออ เออ
ก็พอ
เออถ้ากะว่าถ้าติดก็คุยเขาก่อนว่าเขามีแฟนหรือยังหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออใช่เดี๋ยวกลายเป็นเขามีแฟนแล้วเราไปโทรมันก็น่าเกลียด
ก็ เออเออเออใช่ ก็ จังหวะโทรไปแล้วเขารับ
อืมรับ
เออ
แล้วไงต่อ
ก็คุยกันอยู่ก็คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยอยู่เป็นเดือน
แล้วตอนที่อยู่เรือนจำเขียนหมาย3 ปีเนี่ยมีการหาลงหารูปเห็นหน้าเห็นตากันไหม
ผมไม่เห็นเขาจากเขา เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นแฟนเขาอะไอ้น้อง พี่สาวเขาอะเป็นแฟนกับเพื่อนผมข้างในด้วย
อ่า
เออแล้วเพื่อนผมก็เคยเอารูปมาให้ดู
อ่าคือเคยเห็นรูปของเขาแต่เขาไม่เคยเห็นรูปปอน
อืมแต่ ใช่ไม่เคยไม่เคย
อ่า โอเค
ผมเคยเห็นรูปเขาผ่านๆแต่ก็ไม่ชัด
อ่าว่าอะไรเงี้ยอ่ะพอ
ในรูปดำด้วยแต่ตัวจริงไม่ดำเออ
อ่าเป็นว่า <laughs> ในรูปมันดำแต่ตัวจริงสวยโอเคพอปุ๊บแล้วไงต่อพอออกมา
เออเออ ออกมาผมก็คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยเขาก็ทำงานตอนนั้นเขาทำงานอยู่บิ๊กซี
คุย เออ
ผมก็คุยกันแล้วก็ไปรับเขากินข้าว
เออ
ก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายจีบกันอย่างเงี้ยแหละอืม
สานต่อ เสร็จแล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็โอเคมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคน
ใช่ใช่
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักนะฮะที่ปอนสามารถจีบกันนะจากในคุกแล้วออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่สามีภรรยากันจริงๆ
ครับ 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 ครับครับ
แล้วก็ไม่ได้พากันไปลงเหวด้วยพากันดันขึ้น
ครับ ครับ
ช่วยกันทำมาหากิน
มีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติแต่ว่ายังไม่เลิกลากี่ปีแล้วนะอยู่กันมาข้างนอก
ก็5 ปี
5 ปีแล้วนะอยู่มาด้วยกันแล้วก็ทำมาหากินอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยโอเคสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากเอาละ จะถามว่าทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตที่เกเรมาทั้งหมดเนี่ยจนมาถึงนั่งอยู่ตรงนี้ได้วันนี้ปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
ชีวิตได้ตกผลึกได้เรียนรู้อะไร
โอ้โหเรียนรู้เยอะมากกับคำว่าชีวิต
เอาแต่พอดีก็ได้เพื่อจะได้แบบว่าให้คนที่ฟังเนี่ยมันจะได้แบบเป็นอุทาหรณ์นั่ง เห็นคนตายคามือก็เยอะเกเรติดคุกมา3
คือ เออ
รอบทำให้คุณแม่เสียใจนู่นนี่นั่น
อืม คือหนึ่งชีวิตเรามันต้องใช้ใจอ่ะ
อืม
ใจที่แข็งแกร่งใจที่เข้มแข็ง ใจที่สู้อ่ะสู้ว่าที่จะ ไม่ทำในสิ่งไม่ดีอ่ะเลือกที่จะไม่ทำตามใจตัวเองอ่ะ
เออ
มันต้องสู้กับหัวใจตัวเองให้ได้แล้วก็
เออ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตที่มันไม่ดีคือทำให้คนที่เรารักเสียใจ หนึ่งคือพ่อแม่
อืม
สองครอบครัวและสองคนที่เขารักเราอ่ะ
อืม
พ่อแม่เนี่ยอาจจะยังไม่ทิ้งแต่คนที่เขารักเราอ่ะในเมื่อเราทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อเขามากๆเนี่ย เขาก็ทิ้งเราไปแล้วไอ้สิ่งพวกนั้นน่ะ มันเรียกกลับคืนมาไม่ได้
อืม
มันเมื่อมันเสียไปแล้วคือมันเสียไปเลย
อืม
คุณจะไม่มีทางได้มันคืนมาอีก
เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทผมเลยนะตั้งแต่ประถมมัธยมจนไปติดคุกติดตารางต่างคนต่างมีชีวิตที่ตกผลึกวันนี้เราก็มีอาชีพสุจริตอยู่ในสังคมก็นำประสบการณ์อันเลวร้ายในชีวิตเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังปอนพูดดีมากเลยนะครับต้องชนะใจตัวเองให้ได้
อืม อืม ใช่ ใช่
โอเคแล้วมาพบกับรายการชอบเล่าเรื่องตอนเชิญแขกกับช่องหรั่งพระนคร
ครับ
Official ตอนต่อไปว่าจะเชิญใครสำหรับวันนี้ผมสองคนบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ